อยากให้ใครซ่อนตัวอยู่ในทางไหม ผมจะไม่ถูกเป็นที่สนใจ
แรงพลังงานชาร์จเต็มที่ ยาบำบัดด้วยไฟฟ้าไหม กายหมด วันนี้มึงตาย
ใครก็ได้ ผมฟังอยู่ ข้าเกลียดความรุนแรงแต่
กูต่อต้านระบบประชาธิปไตย
อย่าเห็นไฟลุกพอนะ ไปไปไป
เขาเรียกกูว่า Thailand ดินแดนแห่งนี้พร้อมที่จะถูกยึด และกูจะได้อะไรกลับมาตามกูมายินดี ก็รู้สึกเหมือนเกิดใหม่กูนี่รอดมาจากยุคสตาลินเลยนะเว้ย
เขาอนุญาตผมแล้วเว้ย